กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้หมอก็สิบ่ได้กินข้าวเฮือนพี่น้องให้ว่าตรงๆเนาะ มื้อนี้หมอสิไปกินข้าวอยู่เฮือนนั่นเจกับเราพี่น้องเพราะว่า เจกับเราเพิ่นเลี้ยงอีกมื้อนี้ สาวจ่อยอยากกินปลา ลอยยังว่าบ่เป็นแซ่บบักหนึ่งปลากับบักนาวพี่น้อง แจ่วบักนาวพี่น้อง แซ่บๆเพิ่นว่าสาวจ่อยเพิ่นอยากพี่น้อง อย่างไรเจกับเราเฮ็ดให้กินพี่น้อง แต่หมอเพิ่นบ่เฮ็ดให้หมอแต่หมอหาสิไปกินนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย สาวจ่อยจ่มอยากหลายมื้อแล้วเพิ่นว่า อยากอันกินปลาแบบว่าหั่นๆสาวจ่อยเว้าเนาะอันเว้าตามสาวจ่อย หั่นๆๆๆแล้วก็ปาดปลาแล้วก็ นึ่งสุกเอาแจ่วเอาอิหยังไปราดเพิ่นว่า เป็นตาแซ่บเพิ่นว่า เพิ่นว่าสู่ เจกับเราฟังเนาะพี่น้อง เจกับเราก็เลยจัดให้พี่น้อง มื้อนี้สิมากินนำมัน สาวจ่อยเจกับเราพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปกันเลยพี่น้องเอ้ย สิไปตอนนี้หมอยังอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง สิเมือกินข้าวอยู่เฮือนเจกับเราพี่น้อง ไปพ้อกันเฮือนเจกับเราพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ป้าเมาก็มาพี่น้อง สาวแพง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากับส้นไม้ส้นตอกมาพี่น้อง <laughs> เพิ่นย่านสงสัยย่านบ่ทันหรือว่าบ่เห็นหุ่ง <laughs> ป้าเมาพามุดเข้า
เกือบงาคูนงัด
เกือบงาคูนงัดคอพี่น้อง
ของป้าเมาเตี้ยเนาะป้าเมามันวิดหัวป้าเมาก็ไปเสย
ผู้ขับละวิดบัดผู้ซ้อนเด้อสนา
ผู้ซ้อนบ่วิดบาด
ไปแต่งตัวใหม่บ่หวีผมใหม่บ่
เกาะหัวเพิ่นติ เกาะผมเพิ่น
ผมพึ่งหน่อยหนึ่ง ว่าเป็นหยังพี่น้อง
มันจังแซ่บ
ซุ่มแซวกันขึ้นพาห้องก็บ่ได้หยุดพี่น้องกินคือเก่า
ขนาดผ้ายังหยุดเฮาบ่ได้
ผ้าหยุดเฮาบ่ได้เฮาก็บ่ต้องหยุดไผกินอีก
เมา
มาคงก็มาพี่น้อง สาวปิ่นบ่ได้มาบ่
ปิ่นบ่
เผาเฮือนบ่
ปิ่นเผาเฮือน
บ่มีผู้อยู่เฮือน
มีผู้อยู่เฮือน ต้องสลับกัน
เออ สลับกันมาพี่น้อง บ่ได้ใส่เกิบหมอกะลืมใส่เกิบ เฮ็ดหยังถ้าจ่าย
สวัสดีพี่น้อง
คลิปหน้าตัวตอนนะ
แม่
เออ มันบ่ทันฮอดอันนั้น เออ
ไปคุยกันเลย
ให้มันฮอด 100 ก่อน
เออ บ่ต้องทำเป็นซ่าเลย
เออ มันซ่ากันนะ ปิดออกมันซ่า อ่านบ่คงหิวแห้งพี่น้อง เผาอยู่
มาเผาปลาพี่น้อง
หอมขนาด หอมพี่น้อง หอมหอม
มันนี่เป็นพ่อครัวเบิดมื้อ
พ่อครัวหมดมื้อบ่ได้ไปไสเลย ครัวปลาหั่นปลาเรียบร้อย
แม่น
สบาย
<laughs> ความจริงว่าเล่นนั่นนี่พี่น้อง
เว้นเลยแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ พ่อครัวนี่พี่น้อง จักมื้อจักสิมีอัน รายการหยังอีกแม่นบ่ รายการกินน่ะ
มื้อนี้ยินเป็นเนื้องัวบ่
สงสัยแล้วคันนั้นน่ะ
ได้ยินแว่วๆ
พานหอมนี่ เอาผักน่ะไปใส่หมดแล้ว ผักบักหลายๆ หยุบมันแหละ มันถึกน้ำฮ้อน ยายก็มาพี่น้อง มื้อนี้มีรายการกินกันอยู่เฮือนเจ๊กับลาวพี่น้อง สาวจ่อยอยาก
ไปเอายาย
สาวจ่อยอยากปลาเผา ปลา
นึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวพี่น้อง ยาย ไปเอายายมากินอยู่เฮือนเจ๊กับลาวพี่น้องเอ้ย หากเพิ่นมีน้ำของแซ่บเพิ่นล่ะ
สบายดีหลายเทื่อนี่ก็ได้ อันนี้งอกๆ ไปก็มาถ่ายเอา
ไผล่ะ
สบายดี
สบายดีเนาะ
มาลุงดู
มาดิพี่พี่พอ
พี่
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงงามๆ เด้อ เขินกล่อง สบายดีปะลุง
เด็กๆ ก็หลายอีหลีแล้ว
สบายดีปะลุง
มีแต่เด็กๆ ปาด กินข้าวกินก่อนวันนั้นนะ น้องใบหม่อน ห่วงเกิบไปแล้ว ยาย่านี่ น้องยาย่า
เอาแน่
น้องออนอยู่กับไผ ผู้เดียว ล็อกห้องเลย เพิ่นกินกับหยังน้องออนน่ะ ป่นปลา
นั่นเมื่อบ้านก็นอนอยู่ห้องนอก
คันนอนในบ่
เออ ก็นอนใน
บ้านนั่นกับเมือบ้าน เฮาว่าสิไปเล่นนำเพิ่นอยู่ได้ ว่าสิขี่รถจักรไปกับบ่าวสีนนท์ <laughs> จักมื้อกัน ออกยามวันเสาร์ เฮายามวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ถือกันขี่รถใหญ่ไปแล้วมันเสียเขา ขี่รถจักรไปมันสบายเด้ มันทางเข้าบ้านมันสบาย
แล้วเขาก็บ่ได้ลัดเด้ รถใหญ่เขาอยากลัด
รถใหญ่มันทางเปื้อนมันเข้าบ่ได้บ้านบ่นั้นน่ะ
ฝนตกกับเขาบ่ได้แล้วอะ
อืม
เออ มัน
ได้นกกำลังเอามา
อันนี้เอาหัวมันเจอกัน
หืม ปาดโต น่ากินอีหลี
ยายอะ ปลาทุกยายวะ
เป็นตากินขนาดนั้น หาเป็นตาเผ็ดเนาะ
เคยกินอยู่ยายแบบนี้ เผ็ด เผ็ด บ่ ปลานึ่งหมากนาว
ปลานึ่งหมากนาว แต่ห้ามฮู้ อันสูตรเจ๊กับลาวจากนี่ไปได้
ปลานึ่งหมากนาว ก็ได้นี่ว่าก็ได้
สูตรเจ๊กับลาวมาแต่กรุงเทพฯ บ่ได้ เฮียนจบมาแต่กรุงเทพฯ เจ๊กับลาวว่ะ <laughs> มาเฮ็ดแบบนี้ เออ มันแต่ไกลได้
นาว
เป็นอันใด
มันลอยน้ำ
มันลอยน้ำหมากนาว
ปลาลอยน้ำหมากนาว
ปลาลอยน้ำพี่น้อง หมากพริกแดงกันยังลอยได้เสย
แม่น ปัดคือ หอมบ่
เสียงหากันหอมมาดีได้
โอ้โห
หอมห่อยๆเลยป้าดพี่น้อง
สูตรของเจ๊เกาเหลาเด้อพี่น้อง
สูตรเจกับลาวเพิ่นอยู่กรุงเทพเคยเฮ็ดนะนี่
แม่ โอ้
เอาเลยเอามานำใส่เฮาผมบ่เคยไปกรุงเทพกินลองเบิ่งพุ่นนะ
เออ
เฮาบ่เคยไปเฮาก็ <laughs>
ก็เป็นหอยสดด้วยพี่น้องสดมาก
แซ่บๆโลดพี่น้องไอ้บอกว่าแซ่บๆโลด สีมืออันอีหยังตัวน่ะ
โอ้โห
ลาบเทา มีลาบเทาพร้อมพี่น้อง
ลาบเทาใส่หัวหอยเชอรี่
หอยมีแต่หอยเท่าบ่เห็นเลย
น่ากินจัง โอ้
หอยหมูเท่าบ่นี่นะ
แม นผูก
ประมาณเราหูจักหมดอีหยังหมุดอีหยังกับพี่น้อง <laughs> ปลาลอยแจวกับหูจัก
พี่น้องมุกจอมากินนำกันเด้อ
อันนี้ยังจ้ะ
อีต้นไหนยังต้นนั้นน่ะ
อันนี้กระเทียมยังวะ
กระเทียมมันลอยแจวบ่เลยกระเทียมอีหยัง
เอ็กซิเอิญว่ายังเนาะอัน เป็นสีพอง
สีฟองๆ
โอ้ยเฮาปั่นเป็นแบบนี้
เขาปั่นเด้
เฮาปั่นเป็นแบบนี้ ข่าวเด้อ
เขาปั่น
บวงยังบ่ได้
ไปล้างมือก่อน
หาล้างมือล้างมือล้างมือ
ไปอนามัยมือก่อนเด้
ป้าเมาไปล้างมือก่อนพี่น้อง
อ
เยื่อยเด้
มาเบิ่งพี่น้อง ปลาตัว
มาใส่ดิเขาก็บ่มาพี่น้อง มากินโลด
พี่น้องหลายเลยพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาบ่เป็นหยังดอก
ก่อนจะกินข้าวขอขอบใจเจ๊กับเราเด้อ มาฝากท้องฝากใส่อยู่น้ำเจ๊กับเราเด้อมื้อนี้พี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้อง
ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีนะเด้อ เจ๊กับมีซีมือดี
มื้อนี้ยายก็มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ยายขึ้นมากินกันเจกับเราพี่น้องมื้อ
ที่มึงด้วยมันสิแซ่บ
หลายวงสองวงมื้อนี้
แซ่บต้องมาแซ่บเด้อออกกล้อง
สองวง
โอ้ยเนาะ
ไปเบิ่งอีกวงหนึ่งพี่น้อง
มันกินเยอะเลยละเขา
ดู อันเมนู
แกะเด้อล่ะเขา
กรุงเทพนั่น
อันนี้ไม่เหมาะสิ
เมนูกรุงเทพเป็นยังไง
แซ่บบ่แซ่บบ่ปลาลอยอันลอยอันลอยอิหยังลอยเจียวนะแซ่บบ่
ปลาเจียว
บวงได้บ่บวงเด้อ
หอย
ยังกำลังสิซีมเป็นไง
เอาพุ่นละพวกนี้คือจะมากินหลับเท่า
น้ำเปล่า
มาบักคิงมา
เยอะเยอะ
เสียงสนั่นหวั่นไหวเลย ซ้ำกันกับมัน เอ้ยกับประท้วงกันนะเด้
สองอำสั่งบ่ต้อง
ฉะนั้นบ่มีแม่นแล้วคงบ่เคยได้กินจักเทื่อ
หาผลกระตกบาทเนี่ย
บ่เคยกินปลาหนึ่งมะนาว
บ่เคยจักเถื่อแล้วนี่
ลูกหลานก็ได้ แต่ปลาเมาก็เคยกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
กินซะจ่อย
เคยกินอยู่ แต่ว่าที่มือเจ๊ก็เล่านี่ฮะก็สิกินเป็นครั้งแรก แต่ก็อยากกินอีกเนาะตอนหน้าไปก็อยากกินอีก
ให้ได้กินนั่น เรื่อยๆบ่
กินน้ำกันได้เลย
กินตลอดพี่น้อง
เพื่อนนี่กินปลาลาดผิดหมักนาว
สนาปลาลา
เพื่อนน่ะกินปลาลาดผิดเด้อ
ไปเลย จอยได้แซ่บเยอะอยากนะ
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บ
พระจอดนะยามันนี่แหละ
อยากแบบนี้แม่นบ่
แม่
ตะกี้นะในความผิดนะอยากปลาเผาเฮ้ยบ่เคยกินหรอกบ่ ปลาเผาบัดนี้ได้กินเรื่อยแล้วอยากเป็นแนวใหม่ได้
ปลาเผาน่ะกินตลอดแม่นบ่
อยากปลาลาดพริกปลาหนึ่งบางนาว
กินกับข้าวเหนียวเขากันอยู่
แซ่บ
ของกินแซ่บก็บ่ได้หาหลายเนาะ เอาพอกินแหละ
กะซ้ำนี่กะโอเคแล้วแม่นบ่แม่น
นั่งลูกละโอ้ย
ซ้ำนี่กะแซ่บแล้วเฮ็ดคันเฮ็ดถูกสูตรคือจังซี่แซ่บแล้ว
แม่น
เอาของได้บ่ จอก็หมุดแล้วก็จาน
โอ้ต้องสดน้ำนะมันเป็นนัวแซ่บ
สดน้ำน้ำเอา ขนาดแต่ซีนมันต้องกับเพชร
เนาะ
สดน้ำน้ำหรือคือว่าผักเจก็รักใส่น้อยโพด
พักน้อยสุดวะ
ผักน้อยโพดอ่ะ
จานได้มาแล้วมันกระหยกเนาะ ความจริงเขาอ่ะ ต้องกินอย่างความแบบว่าพักเขานั่งสนุก
ตามเมื่อให้เธอแล้วเป็นซูเปอร์
พี่น้องกินข้าวหลายคนกับแซ่บพี่น้องเอ้ย มีสองวงพี่น้องอันนี้คือวงหนึ่งอีกพี่น้องวงแม่สะจอยพี่น้อง กินข้ามคือกินสองจานนะกินข้ามนะ ยังไม่อิ่มบ่กินข้าม <laughs> เดี๋ยวกินข้ามพี่น้อง โถ่ ป้าพาเหลือพี่น้อง กินนั่นกินแข่งสายฝน กินข้าวแข่งสายฝน แซ่บคือเก่า กินข้าวแข่งสายฝนกับแซ่บคือเก่าพี่น้อง สองวงพี่น้อง ถ้าใช้วงเบิ่งอีกวงวงสะจอยก็มีพี่น้อง อันนี้วงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลายวงพี่น้องลายวง เสียงฟ้าฮ้องฟ้าดังพี่น้องเอ้ย บัดนี้มองก็สิได้ไปเด้อพี่น้องเอ้ยย่านฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะฟ้าฮ้องมาแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องย่านฟ้าฮ้องพี่น้อง